สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 9-15 พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพิจิกจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะคะ หลายคนอาจจะมีความดื้อรั้นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบตัวหรือว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ เป็นคนที่กล้า แล้วก็ไม่กลัวอะไรง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อาจจะดูดุดันไปบ้างนะคะสำหรับชาวพิจิกบางรายนะคะ หลายคนจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคให้ต้องฝ่าฟันนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องจัดระเบียบเรื่องของการทำงานนะคะ เรื่องของชีวิต ความสัมพันธ์ในครอบครัวต่างๆเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ที่คับขันนะคะทำให้คุณต้องจัดการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองพอสมควรนะคะ ท่านที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ให้สอบให้ต้องแข่งขันนะคะ อาจจะมีการประเมิน เพื่อตัดสินอะไรบางอย่างนะคะ ผลแพ้ชนะแบบนั้นนะคะทำให้ชาวพิจิกบางคนอาจจะมีความเครียดเรื่องของการงานอยู่บ้างนะคะ การเงินก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ต้อง จัดสรรจัดแจงให้ดีนะคะ ต้องมีวินัยในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ หลายคนอาจจะต้องควบคุมเรื่องของต้นทุนนะคะ ในการทำธุรกิจ ในเรื่องของการใช้เงินส่วนตัวด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีรายรับเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องใช้เหตุผลในการ วิเคราะห์พิจารณาเพื่อที่จะขยายธุรกิจเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าใครที่อยากลงทุนเพิ่มก็ต้องหาข้อมูลอย่างรอบคอบนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสดช่วงนี้อาจจะมีบุคลิกที่ดูเข้มแข็งขึ้นนะคะทำให้ คนไม่กล้าเข้ามาจีบนะคะ หรือว่าคนแบบเกรงอกเกรงใจนะคะ ก็จะทำให้ชาวพิจิกเนี่ยอาจจะห่างๆในเรื่องของความรักไปก่อนนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องลดความแข็งกร้าว หรือว่าเรื่องจุกจิกกวนใจ เรื่องแง่งอน ในชีวิตคู่นะคะ ต้องหาเวลาสะสาง หรือว่าหาเวลาพูดจากันให้เคลียร์นะคะ บางคู่อาจจะมัวยุ่งกับเรื่องของงานนะคะ จะมีเวลาให้กันน้อยลงนะคะ ก็ขอให้ชาวพิจิกจัดสรรเวลาในเรื่องของความรักให้ดีค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ